สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศวันที่ 21 ตุลาคม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงบ่าย พยากรณ์อากาศวันที่ 21 ตุลาช่วงบ่ายคาดว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันในช่วงวันที่ 21-27 ตุลาคาดว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าตลอดช่วงโดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงในระยะแรก โดยในช่วงวันที่ 23-25 ตุลาจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ส่วนมากทางด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน